สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Annticha Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอนจะมาตอบคำถามที่ถามกันมามากที่สุดเลยว่า เครื่องมือ EF Tunnel และเครื่องมือ Gold Hunter แตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้แอนก็จะมาอธิบายทั้งหมดเลยว่าเครื่องมือทั้ง 2 เครื่องมือ indicator ทั้ง2 indicator นี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง และวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยช่อง Annticha Channel มี 1,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการกดติดตามแล้วก็ support กันนะคะ หวังว่าช่อง Annticha เนี่ยจะ 5,000 sub 10,000 sub ภายในเร็วๆนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับช่อง Annticha Channel ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคลิปนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าเครื่องมือ EF Tunnel และเครื่องมือ Gold Hunter 2 เครื่องมือยอดฮิตเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าตา Trading View ที่เราทำการติดตั้งตัวของเครื่องมือกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอนก็ทำการแยกนะคะ ระหว่างในส่วนของตัว Gold Hunter และก็ตัวของเครื่องมือ EF Tunnel นะคะ เป็น 2 หน้าจอแบบนี้เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอนก็เปิดเป็นกราฟของทองคำใน time frame 1 ชั่วโมงอยู่นะคะสำหรับตัวของเครื่องมือ Gold Hunter จะอยู่ทางหน้าจอทางด้านซ้าย และก็ตัวของเครื่องมือ EF Tunnel จะอยู่ทางด้านขวานะคะ เดี๋ยวแอนทำการเปิดตัวของเครื่องมือขึ้นมาเลย ซึ่งเราจะเห็นเลยนะคะว่าทั้ง 2 เครื่องมือนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันตั้งแต่หน้าตาและชุดคำสั่งแล้วนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ แอนจะมาแยกความแตกต่างของ logic ทั้ง 2 ตัวเครื่องมือให้ฟังกัน อันแรกเลยก็คือเครื่องมือ Gold Hunter จะเหมาะกับสภาวะตลาดที่เป็น sideway ส่วนตัวของเครื่องมือ EF Tunnel เนี่ยจะเหมาะกับสภาวะตลาดที่เป็นเทรนด์ซึ่งเทรนด์หรือว่าแนวโน้มสภาวะตลาดเนี่ยในการลงทุนของเราเนี่ยจะมีอยู่เพียงแค่ 3 สภาวะตลาดด้วยกันเท่านั้นนะคะ ก็คือ 1 เลย up trend down trend sideways ซึ่ง up trend down trend เนี่ยก็คือสภาวะตลาดที่เป็นเทรนด์เนาะ แล้วก็ sideways เนี่ยก็คือสภาวะตลาดที่วิ่งออกข้าง ก็คือไม่ทำ high ใหม่ ไม่ทำ low ใหม่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น sideways นั่นเอง Gold Hunter sideways EF Tunnel trend นะคะ ต่อมาเรามาดูหน้าตาตัวของเครื่องมือกันดีกว่านะคะ อย่างตัวของ Gold Hunter เนี่ย ซึ่งหน้าตาแล้วก็ชุดคำสั่งของ 2 เครื่องมือเนี่ยก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าไม่เยอะเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราเข้าใจง่ายแน่นอน อย่างตัวของเครื่องมือ Gold Hunter เนี่ยก็จะมีเส้น 3 เส้นตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้น borderline และก็จะมีสัญญาณ buy และก็จะมีสัญญาณ sell ซึ่งอันนี้เนี่ยเงื่อนไขในการใช้งานตัวของเครื่องมือเดี๋ยวแอนจะมาพูดที่หลัง อันนี้ดูความแตกต่างของหน้าตาก่อนนะคะ 3 เส้นตรงนี้เรียกว่าเส้น borderline และก็จะมีสัญญาณ buy สัญญาณ sell ส่วนตัวของ EF Tunnel เนี่ยจะมีกรอบตัวนี้เนาะที่เป็นเส้น 3 เส้นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ได้เรียกว่า borderline เหมือนกับ Gold Hunter และเราจะเรียกว่า Tunnel ซึ่ง Tunnel ตรงนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเอาไว้บอกในส่วนของสภาวะหรือว่าแนวโน้มของเทรนด์ได้นั่นเองก็คือ ถ้ากราฟวิ่งอยู่เหนือ tunnel วิ่งอยู่ข้างบนเลย tunnel อย่างเงี้ยแสดงว่ากราฟเป็น up trend นะคะ ส่วนถ้ากราฟวิ่งต่ำกว่า tunnel ถือว่ากราฟเป็น downtrend แต่ถ้ากราฟเนี่ยวิ่งอยู่บริเวณ tunnel แบบขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ยแสดงว่ากราฟเนี่ยอยู่ในช่วงสภาวะตลาดที่เป็น sideway นั่นเอง แต่ตัวของเครื่องมือ tunnel เนี่ยเขาจะมีตัวบ่งบอกแนวโน้มอยู่แล้วนะคะ ตลาดเป็น sideway bearish หรือว่า bullish นั่นเอง อย่างอันนี้เนี่ยเป็นตลาด sideway เนาะ อันนี้เนี่ยตลาดขึ้นมาเป็น sideway ซึ่งก็จะแยกออกมาเป็นแต่ละ time frame เลยนะคะ อย่างอันนี้เป็นเปิดใน time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงตอนนี้เป็น sideway อย่างที่แอนบอกเลย ถ้ากราฟวิ่งอยู่ใน tunnel แบบนี้แสดงว่ากราฟเป็น sideway นั่นเอง แล้วก็ชุดคำสั่งเนี่ยจะไม่ใช่ buy กับ sell และจะมีคำสั่งก็คือ short และก็ long นั่นเอง แล้วก็จะมี C short กับ C long นะคะ ซึ่งมันแตกต่างกันยังไงจริงๆก็ไม่ต่างนะคะ แค่มันเรียกต่างกันเท่านั้นเอง ก็คือ short ก็คือ sell นั่นแหละ long ก็คือ buy ส่วน C short ก็คือ continue sell C long ก็คือ continue buy แค่นี้เลยนะคะ อันนี้คือความแตกต่างของหน้าตา แล้วก็ความแตกต่างของชุดคำสั่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความแตกต่างแล้วนะ ข้อแรกนะคะ logic แตกต่างกันใช่ไหม ข้อที่ 2 ในส่วนของหน้าตาแตกต่างกันชุดคำสั่งแตกต่างกัน แค่คำศัพท์ sell buy เนี่ยที่แตกต่างกันนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของสินทรัพย์ที่สามารถที่จะใช้เทรดได้หรือสามารถวิเคราะห์หาจุดเข้าได้นะคะ ก็คืออย่างตัว Gold Hunter เนี่ยที่เหมาะกับสภาวะตลาดที่เป็น sideway อันนี้เนี่ยนะคะ คือจะสามารถวิเคราะห์หาจุดเข้าได้เฉพาะทองคำและก็น้ำมันเพียงแค่ 2 คู่เท่านั้น ตัวของ EF Tunnel เนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะใช้ในการเทรดได้ทุกสินทรัพย์ใน Trading View เลย ไม่ว่าจะเป็นในตลาด CRYPTO ตลาดหุ้น ตลาด Forex นะคะ หรือทุกคู่เลยที่มีใน Trading View ตัวของ EF Tunnel เนี่ยจะสามารถที่จะวิเคราะห์หาจุดเข้าได้ทั้งหมดเลย และ short กับ long เนี่ยก็ในตลาดหุ้นในตลาด CRYPTO เขาจะใช้คำว่า short กับ long กันเนาะนะคะ ก็เลยเอามาปรับใช้กับตัวของเครื่องมือ EF Tunnel นั่นเอง ก็ทั้ง 2 ตัวเครื่องมือเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะคะ ทุกสัญญาณที่เกิดขึ้นจากตัวเครื่องมือเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าเลยว่ามันจะเกิดใน time frame ไหนเมื่อไหร่ยังไง มันจะมีการแจ้งเตือนส่งมาให้เราในมือถือทุกสัญญาณที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างอีกนิดหนึ่งที่เล็กน้อยก็คืออย่างที่ 4 alert แจ้งเตือนของตัว Gold Hunter เนี่ยจะมาจาก time frame ตั้งแต่ M5 ขึ้นไป ส่วนของ EF Tunnel จะมาตั้งแต่ time frame M15 ขึ้นไปนะคะ ในส่วนของการ alert ตรงนี้ในอนาคตตัวของ EF Tunnel อาจจะมี time frame M5 ขึ้นมาก็ได้ แต่ทำไมตัวของเครื่องมือ EF Tunnel ถึง alert แจ้งเตือนตั้งแต่ M15 เพราะว่า Tunnel เนี่ยเหมาะกับการเทรดช่วงเทรนใช่ไหมคะ ซึ่งการเทรดช่วงเทรนเนี่ยก็ time frame ที่เหมาะสมก็คือ M15 ขึ้นไปนั่นเอง ก็เลยมีการส่งแจ้งเตือนตั้งแต่ M15 ขึ้นไปนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะติดตั้งทั้ง 2 เครื่องมือนี้ อย่างตัวของ Gold Hunter เองเนี่ยติดตั้งไปไม่ได้แค่ตัว Gold Hunter ที่บอกสัญญาณ buy สัญญาณ sell เพียงอย่างเดียว อย่างตัวของ Gold Hunter เนี่ยติดตั้งไปจะได้ตัวของเครื่องมือนี้ด้วยค่ะ เรียกว่าเครื่องมือ Support Resistance Dynamic จะเป็นเครื่องมือตีกรอบแนวรับแนวต้านให้กับเราโดยอัตโนมัติ และตีได้ทุกคู่ไม่ใช่แค่ทองคำและน้ำมันนะคะ ใครเทรด CRYPTO ก็ไปเปิดตัวของ Support Resistance ใน CRYPTO ก็จะเห็นกรอบแนวรับแนวต้านทุก Time Frame เปลี่ยนไปให้กับเราโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าตัวของเครื่องมือ Support Resistance Dynamic เนี่ย Dynamic เนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้กับเราโดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตี ไม่ต้องมานั่งปรับเปลี่ยนเส้นเองนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเครื่องมือที่จะได้ไปกับตัวของ Gold Hunter เลยก็คือจะเป็นเครื่องมือนี้ SD Mean นะคะ ก็จะย่อมาจากคำว่า Standard Deviation Mean นั่นเองนะคะ ซึ่ง detail ของทุกเครื่องมือนะคะ แอนมีทำคลิปเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย ทุกคนสามารถที่จะไปดูได้ในคลิปที่แอนเคยทำเอาไว้ได้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องมือ Gold Hunter ติดตั้งไปแล้วได้ถึง 3 เครื่องมือด้วยกัน 1 Gold Hunter 2 Support Resistance Dynamic นะคะ 3 ตัวของ SD Mean นั่นเองนะคะสำหรับรายละเอียดแต่ละเครื่องมือแอนมีทำคลิปเอาไว้แบบละเอียดแล้วสามารถที่จะดูได้ในช่องแอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะเปิดใน Time Frame M15 ของตัวเครื่องมือ Gold Hunter อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เราจะเห็นเป็นแถบสีเขียว แถบสีแดงแบบนี้เนาะ ตัวของ Gold Hunter เองไม่ได้บอกแค่สัญญาณ buy สัญญาณ sell เพียงอย่างเดียวนะคะ ตัวของ Gold Hunter จะมีในส่วนของโซน Demand Supply ให้กับเราเลยสำหรับใครที่เคยไปศึกษาในส่วนของ Demand Supply Zone มาเนี่ย เราก็จะรู้กันเนาะว่ามันมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ในการที่จะตีในส่วนของ Demand Supply Zone ตรงนี้ แต่ตัวของเครื่องมือ Gold Hunter เองสามารถที่จะสร้างโซน Demand Supply แบบนี้ให้กับเราโดยอัตโนมัติได้เลย โดยการแค่คลิกไปนะคะ เข้าไปที่กดไปที่ชื่อของตัวเครื่องมือ และกดไปที่ฟันเฟือง มันก็จะมีให้เราเนี่ยกดโชว์ Demand Supply Zone ตรงนี้ได้แล้ว และก็สามารถที่จะปรับ Setting ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่แอนแนะนำให้ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นที่ 10 ไปเลยก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนในส่วนของจำนวนโซนที่เราจะสามารถที่จะปรากฏใน Trading View ได้ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ว่าจะเอาเป็น 10 โซน Demand Supply หรือ 20 โซน Demand Supply แต่แอนแนะนำเป็น 10 ก็จะเสถียรมากที่สุด แล้วก็จะมีในส่วนของ Pivot Point ด้วยนะคะ Pivot Point ใน Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week ถ้าเราลองคลิกเปิดดูเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งก็จะเห็นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น day high อันนี้ก็จะเป็น day low นะคะ แล้วก็ week low ด้านบนน่าจะมีweek high ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าแท่งเทียน ซึ่ง pivot point เนี่ยแอนอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือในส่วนของราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดใน time frame day และ time frame week ในแท่งก่อนหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวของ pivot point เนี่ยก็สามารถที่จะมองเป็นจุดเข้าหรือว่ามองเป็นเป้าเก็บกำไรได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็น detail ในส่วนของตัวของ Gold Hunter เนาะอ่ะต่อมามาดูในส่วนของตัว EF Tunnel กันบ้างนะคะ ตัว EF Tunnel สำหรับใครที่ติดตั้งตัวของเครื่องมือ EF Tunnel ไปก็จะได้ EF Tunnel ติดตั้งไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 แล้วนะคะ จะได้ไป 1 ตัวเครื่องมือใน Trading View นะ และอีก 1 ตัวเครื่องมือที่จะได้ไปก็คือในส่วนของตัว Sentiment ซึ่ง Sentiment ตัวของ Gold Hunter ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ Sentiment ก็จะเป็นภาพแบบนี้ ที่สามารถที่จะใช้ในส่วนของการบอกแนวโน้มตลาดได้ ไม่ว่าจะเป็น up trend down trend หรือว่า sideways ก็จะมีการอัปเดตให้ทุกชั่วโมงเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะเผื่อใครเนี่ยไม่ได้เทรดแค่คู่เดียวนะคะ ก็จะมีทุกคู่แบบให้ดูแบบนี้เลย มีทั้งทองคำและก็คู่เงินทุกคู่แบบนี้นะคะ ในส่วนของเครื่องมือ sentiment แต่สำหรับใครติดตั้งตัวของเครื่องมือ EF Tunnel ไปก็จริงๆมี sentiment ที่บอกแนวโน้มตลาดไว้ตรงนี้อย่างที่แอนบอกตั้งแต่ต้นคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยน time frame ไปมันก็จะเปลี่ยนแนวโน้มตรงนี้ให้แต่ละ time frame เลย หรือว่าให้แต่ละ time frame ในคู่แต่ละคู่ที่เราดูได้เลยนะคะอ่ะมาดูกัน ตอนนี้เนี่ยอย่างที่แอนบอกนะคะว่าตัวของ EF Tunnel สามารถที่จะเปิดทุกสินทรัพย์ วิเคราะห์หาจุดเข้าได้ทุกสินทรัพย์เลย และแอนจะบอกถึงความโหดของตัว EF Tunnel ให้นะคะว่า logic ของเขาเนี่ยมาจากอะไรบ้าง 1 เลยมาจาก SMC Smart Money Concept นะคะ 2 มาจากในเรื่องของ Dow Theory 3 มาจากในเรื่องของ Elliott Wave ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยบอกว่ายากใช่ไหมคะ แต่รวบรวมทั้งหมดนี้ไว้ในตัวของเครื่องมือ EF Tunnel เพียงเครื่องมือเดียวแล้ว แอนบอกเลยว่าโหดมากสำหรับปีนี้ CRYPTO กำลังมานะคะ ใครที่เป็นสายเทรด CRYPTO ใครที่เป็นสายเทรดแบบลงทุนในระยะยาวด้วย จริงๆ แอนมองว่าตอบโจทย์มาก และคุ้มค่ามากๆสำหรับการติดตั้งตัวของเครื่องมือ EF Tunnel ตัวนี้ไป อันนี้ที่แอนเปิดอยู่จะเป็นทองคำแต่เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ ลองมาดู BTC ไหม นี่ก็จะเป็น list เนาะที่เราแอนจะใช้เอาไว้ดูนะคะ นี่นะคะ แอนบอกเลยว่าตัวของเครื่องมือ EF Tunnel เนี่ย เครื่องมือตัวนี้เหมาะกับการเทรดช่วงเทรนด์และทุกสัญญาณที่เกิดขึ้นจะไม่มีสัญญาณไหนที่ สวนเทรนด์แม้แต่สัญญาณเดียวสำหรับใครที่ชอบเทรดนะคะเป็นสายเก็บกำไรก้อนโตหรือสายเก็บกำไรคำใหญ่เนี่ยตัวของ EF Tunnel เนี่ยก็จะตอบโจทย์นะคะก็คือสามารถที่จะเก็บยาวได้เลยแต่ถามว่าเก็บสั้นได้ไหมก็เก็บสั้นได้ตามความพอใจใครที่เป็นสาย day trade ปิดเก็บกำไรภายในวันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ที่ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะแต่ด้วย logic ของเขาและด้วยเขาเรียกว่าการเทรดตามเทรนด์ของเขาเนี่ยคือสามารถเก็บน้อยๆเนี่ยเป็นหลักพันจุดได้แน่นอนนะคะสำหรับตัวของ EF Tunnel แล้วในส่วนของตัว EF Tunnel เนี่ยอย่างที่แอนบอกนะคะว่าเขานำ logic ของ SMC แล้วก็สามารถที่จะกดที่ฟันเฟืองตรงนี้มันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะแล้วก็กดไปที่ Show Swing Structure มันก็จะเกิด CHoCH และก็ BOS ตรงนี้มาให้เรานะคะซึ่งจะมีคลิปสอน CHoCH กับ BOS นะคะในส่วนของ SMC ตรงนี้เพิ่มเติมให้เดี๋ยวใครที่ฟังแล้วยังงงหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยนะคะในส่วนของ CHoCH กับ BOS แต่เรารู้ไว้เพียงแค่ว่า CHoCH กับ BOS เนี่ยเอาไว้ confirm ในการไปต่อของเทรนด์ได้นะคะสามารถใช้เป็น confirm ว่าเราเนี่ยเข้าออเดอร์นี้ได้แบบสบายใจแล้วนะคะถือว่าเป็นการ confirm ได้เลยอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของความแตกต่างระหว่าง EF Tunnel และก็ตัวของ Gold Hunter นั่นเองนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วสนใจทั้ง2เครื่องมือไม่รู้จะเลือกเครื่องมือไหนดีนะคะการที่มีทั้ง2เครื่องมือก็สามารถที่จะเทรดได้ทุกสภาวะตลาดไม่ว่าจะเป็น sideway หรือว่าช่วงเทรนด์สมมุติว่าใครเทรดแต่ทองเนาะถ้าตลาดเป็น sideway ก็ใช้ Gold Hunter ส่วนถ้าตลาดเป็นเทรนด์ก็สวิตช์มาใช้สำหรับตัวของ EF Tunnel แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมานะคะแอนจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานแบบเบื้องต้นของทั้ง2ตัวเครื่องมือเลยนะคะแอนจะไม่พูดถึงในส่วนของ Support Resistance Dynamic หรือว่าตัวของ SD Mean นะคะวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของ Gold Hunter แล้วก็ตัวของ EF Tunnel เลยแอนจะเปิดในส่วนของ Time Frame เล็กๆละกันให้ทุกคนได้เห็นภาพกันโดยปกติเนี่ยแอนก็จะใช้ตัวของเครื่องมือ Gold Hunter กับ EF Tunnel เนี่ยแอนก็จะใช้ควบคู่กับตัวของ Sto นะคะเราก็ใส่งานของ Sto ไปเลยทั้ง2ตัวนี่นะคะก็ใส่เข้าไปโดยแอน setting ตัวของ Sto ไว้ที่ 933 นะคะ 933 สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเลข 933 ตรงนี้ก็คลิกที่ setting แล้วก็เปลี่ยนเลขตามนี้ได้เลยเป็น 933 นะคะก็จะเหมาะกับการเทรดทองคำมากที่สุดในส่วนของตัว Gold Hunter อย่างที่บอกเลยมีเส้น 3 เส้น ตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้น borderline นะคะวิธีการใช้งานเงื่อนไขของ Gold Hunter แบบเพียวๆเลยนะก็คือต้องรอให้แท่งเทียนนะคะแตะบนกรอบหรือทะลุกรอบขึ้นไปด้านบนนะคะและเกิดสัญญาณ sell ถึงจะเข้าหรือรอให้แท่งเทียนโดนกรอบล่างหรือทะลุกรอบล่างมาและเกิดสัญญาณ buy แบบนี้เราถึงจะเข้ากันถึงจะเล่นกันแต่ถ้าสัญญาณเกิดกลางกรอบแบบเนี้ยสัญญาณแท่งเนี้ย สัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ย แท่งเนี่ยมันอยู่บริเวณกลางกรอบเลย อันนี้คือสัญญาณที่เกิดแต่เราจะไม่ได้ดูที่ลูกศรนะคะ เราจะดูที่แท่งเทียน เนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันอยู่บริเวณกลางกรอบแบบนี้เราจะไม่เล่นเรารอให้แท่งเทียนเนี่ยขึ้นไปแตะกรอบด้านบน แตะกรอบด้านล่างแล้วเกิดสัญญาณ sell สัญญาณ buy แบบเนี้ยเราถึงจะเล่นถือว่าเข้าเงื่อนไข ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะที่แอนสอนการใช้งานในส่วนของตัว Gold Hunter ใน Time Frame M1 M5 อันนั้นทุกคนลองไปดูได้นะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขสำหรับใครที่ชอบเทรดเก็บสั้นทั้งวัน ก็สามารถเล่นตามสูตรนั้นได้เลย ซึ่งบอกเลยว่าก็ใช้งานกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ในกลุ่มหรือว่าใน community หรือคนที่เทรดส่วนใหญ่ก็จะเป็น day trade กันเนาะ ก็ชอบการเทรดเก็บสั้นกันสำหรับใครที่มองว่าชอบในเรื่องของการเทรดเก็บสั้นก็ลองไปดูคลิปนั้นดูได้ แต่นี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งานตัวของ Gold Hunter ซึ่งสามารถดูได้แบบนี้ทุก time frame เลย แท่งเทียนแตะกรอบบน แตะกรอบล่าง เกิดสัญญาณ buy สัญญาณ sell สามารถเข้าได้เลย ถึงแม้ว่าสัญญาณนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไปจริงๆ แต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์เอาให้ความเสี่ยงแบบน้อยที่สุด รอให้แท่งเทียนลงมาแตะกรอบบนกรอบล่างนะคะ กรอบบนกรอบล่างแล้วค่อยเข้าแบบนั้นก็ได้ เช่นเดียวกัน สามารถใช้งานควบคู่กับตัวของ Sto หรือดูของตัว SD Mean ประกอบได้นะคะ อันนี้เบื้องต้นในส่วนของตัว Gold Hunter ส่วนตัวของ EF Tunnel ก็คือถ้าเราดูสัญญาณนะคะ สัญญาณเนี่ยต้อง อยู่บนหรืออยู่ล่างตัว Tunnel ถึงจะสวย ถึงจะถือว่าเข้าเงื่อนไขนะคะแอนปิดตัวของ SMC ออกหน่อย จะได้เห็นตัวของสัญญาณชัดๆ อันนี้เปิดใน time frame 1 ชั่วโมง อย่างชุดนี้เนี่ยกราฟยืนเหนือตัวของ Tunnel ต้องเกิดแต่สัญญาณ long เท่านั้นเราถึงจะเข้า แต่อย่างเนี้ยสัญญาณเนี้ย นะคะ กราฟยืนเหนือ Tunnel และเกิดสัญญาณ short แบบเนี้ยเราจะไม่เล่นนะถึงแม้ว่ามันจะไปแต่มันมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขในการใช้งานตัวของเครื่องมือเนี่ยคือต้องรอให้แท่งเทียนยืนเหนือ Tunnel เกิดสัญญาณ long เราถึงจะเข้านะคะ หรือถ้ากราฟต่ำกว่า Tunnel แบบเนี้ย ต้องเกิดแต่สัญญาณ short เท่านั้นเราถึงจะเข้านะคะ อันนี้คือตามเงื่อนไขตัวของเครื่องมือแบบ 100% เนี่ยกราฟยืนเหนือ Tunnel เกิดสัญญาณ long เข้าได้เลย ถ้ากราฟเป็น up trend ด้วยนะ เราก็ดูสภาวะตลาดจากตัวของเครื่องมือ sentiment หรือว่าดูจากตัวของเครื่องมือ Tunnel เองได้เลยว่าตอนนั้นอะสภาวะตลาดเป็น up trend หรือว่าเป็น down trend ไหมที่เหมาะกับตัวของเครื่องมือนะคะอย่างอันเนี้ยตลาดถ้าเรามองตาเปล่าตลาดเป็น up trend แน่นอน ก็รอสัญญาณจากตัวของ EF Tunnel ได้เลยนะคะ อย่างอันเนี้ยกราฟวิ่งต่ำกว่าตัวของ Tunnel และเกิดสัญญาณ short เข้าได้เลย แต่ถ้ากราฟเด้งมาใกล้ๆ อยู่บริเวณกรอบ Tunnel แบบเนี้ยในกรอบ อันเนี้ยก็ยังไม่ควรเล่น ต้องรอให้กราฟเนี่ยนะคะ ยืนเหนือยืนเหนือต้องเกิดแต่สัญญาณ long ถ้ายืนเหนือเกิด short แบบนี้เราก็จะไม่เข้าเช่นเดียวกัน ต่ำกว่า tunnel ต้องเกิดแต่สัญญาณ short เกิด long แบบนี้ก็ไม่เข้าเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงื่อนไข ถ้ากราฟวิ่งเป็นแบบนี้อย่างที่กราฟขึ้นโชว์เลยก็คือ ตอนนี้ตลาดเป็น sideway ซึ่ง sideway เราก็จะสวิตช์ไปใช้ในส่วนของตัวเครื่องมือ Gold Hunter ก็จะตอบโจทย์กับสภาวะตลาดตอนนี้มากที่สุดเนี่ยอย่าง Gold Hunter ถ้าช่วงนี้เป็นสภาวะตลาดที่เป็น sideway เนี่ยก็จะสามารถเก็บตามกรอบแบบเนี้ยได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่า Gold Hunter เนี่ยยังไงนะคะ ไม่ว่าเขาจะฉีกออกนอก borderline ไม่ว่าจะข้างบนหรือว่าข้างล่าง เขาจะวิ่งกลับมาที่ค่ากลางหรือว่าวิ่งกลับมาในกรอบเสมอนะคะ เพราะว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยของเขา ฉีกขึ้นไปฉีกลงมายังไงวิ่งกลับมาในกรอบแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวของเครื่องมือ Gold Hunter และ EF Tunnel ก็ลองฟังกันดูว่าเครื่องมือไหนตอบโจทย์สำหรับเรา หรือเราชอบตัวของเครื่องมือไหนมากกว่ากันนะคะ ใครอยากเทรดได้ทุกสภาวะตลาดก็ใช้งานทั้ง 2 เครื่องมือได้เลย ก็ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เทรดแค่ทองคำอย่างเดียว เทรดคู่เงินด้วย เทรด CRYPTO ด้วย เทรดหุ้นด้วย ตัวของเครื่องมือ EF Tunnel ก็ตอบโจทย์มากๆ ส่วนเครื่องมือไหนเหมาะกับสไตล์การเทรดแบบไหนจริงๆแหละแอนบอกเลยว่าจากการที่แอนใช้งานมานานเนาะสามารถที่จะ adapt ใช้ได้ทุกสไตล์การเทรดเลยสำหรับใครที่เป็นสาย scalping swing trade หรือว่า run trend นะคะหรือสาย day trade อะไรก็ตามนะคะจริงๆ สามารถประยุกต์ใช้สไตล์การเทรดของเราได้กับทั้ง 2 เครื่องมือเลย ก็สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Annticha Channel และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่แอนลงแบบก่อนใครเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจทั้ง 2 เครื่องมือเลยอยากที่จะติดตั้งทั้ง 2 เครื่องมือนะคะ และมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแอนจะทิ้งในส่วนของ Contact เอาไว้ด้านล่างคอมเมนต์เช่นเดียวกัน ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย